วันนี้นะคะครูพรชวนเล่นเกมนะคะ จับคู่กระดุมกับสีนะคะ ดอกไม้นะคะ จะเป็นกระดุมสีเดียวกันกับดอกไม้ วิธีการเล่นก็คือเด็กๆจะมีเห็นมีกระดุมสีนะคะ แล้วก็ดอกไม้ที่เอามาจับคู่สีนะคะ ตามนี้อันนี้ก็คือสีม่วง เดี๋ยวเราจะเอาไป สาธิตให้ดูว่าเราใส่กระดุมสียังไงนะคะ อันนี้เราก็จับคู่ไว้ก่อน อันนี้มันเป็นงานผ้าสักหลาดซึ่งสามารถดูดได้เลย แต่ว่าเราต้องเอาไปใส่กระดุมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีเขียว เดี๋ยวจะไปสาธิตการใส่นะคะ นี่จับคู่ไว้ก่อน เรามาดูว่าเราสาธิตการใส่ เด็กๆเขาจะใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กในการจับคู่สี ได้ใช้ภาษาในการออกชื่อสีม่วงนะคะ สีส้ม แล้วก็รูปร่างของกระดุมก็จะเป็นทรงกลม วงกลมนะคะ นอกจากการจับ กระดุมใส่ในดอกไม้ดอกไม้ใส่ในกระดุมแล้วนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการนับเลขด้วยนะคะ ว่ามีดอกไม้กี่สี เด็กเล็กๆขนาดของกระดุมก็อาจจะต้องใหญ่นิดนึง เพราะเด็กจะได้หยิบจับได้ถนัดนะคะ เราก็จะมาให้เด็กนับ 1 2 3 4 5 นะคะ สังเกตว่าครูพรไม่ได้ทำสีให้มันเหมือนกัน เพราะว่าจะได้มีความต่างของสีนะคะ ระหว่างตัวเลขกับสีของดอกไม้ อันนี้ก็จะเป็นเกมให้เด็กๆจับคู่สีกับกระดุมนะคะ ค่ะ เดี๋ยวพบกับสื่อชิ้นต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ